จากเหตุการณ์นักเรียนอายุ 12 ปี โรงเรียนอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส จมน้ำเสียชีวิตขณะที่ครูนำมาทัศนศึกษานะครับ ที่ตำบลลานคอยอำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง สถานที่ล่องแก่งชื่อดัง จุดนั้นเนี่ยมีสไลเดอร์ไว้บริการเป็นที่ชื่นชอบของกลุ่มนักเรียนเป็นอย่างมากครับ เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับนายศักดิ์ชัยยอดระบำผู้ประกอบการล่องแก่งชมดาว บอกว่าเป็นเรื่องสุดวิสัย รู้สึกตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามปกติทางล่องแก่งจะมีมาตรการในการป้องกันอย่างเคร่งครัด ทั้งสวมหมวกแล้วก็สวมเสื้อชูชีพครับ
เข้มงวดอยู่แล้วครับเรื่องการมาเล่นเครื่องเล่นหรือว่ามาล่องแก่งเนี่ยครับก็คือต้องสวมเสื้อสวมหมวกให้เรียบร้อยถ้าไม่นี่ก็คือเราจะไม่อนุญาตเลยในส่วนของตรงนั้นครับผม
ค่ะ
เราก็จะกำชับ ของสตาฟให้สังเกตเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับผม
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัย
ครับผม
อ่า
เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับเสียใจเสียใจมากครับผม
นายวิรยุทธ์ขุนนุ้ยประธานชมรมล่องแก่งลานข่อยบอกว่าจะนำเหตุการณ์นี้มาเป็นบทเรียนวางมาตรการป้องกันอุบัติเหตุและจะแจ้งกฎระเบียบของการล่องแก่งทุกครั้งก่อนใช้บริการค่ะ
ก็จะมีวางมาตรการการป้องกันไว้อย่างดี แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมี การ อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงในบางจุดก็หลังจากนี้ก็จะมีการมาตรการเพิ่มการป้องกันให้รัดกุมกว่านี้ แล้วก็ ให้ประสิทธิภาพในการดูแล นักท่องเที่ยวให้ทั่วถึงกว่านี้ครับ
ด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าพยอม บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกผู้ประกอบการและบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำนะครับ หลังจากนั้นก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน ระหว่างรอผลการชันสูตรร่างผู้เสียชีวิต ว่าเข้าข่ายประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตหรือไม่ หากเข้าข่ายก็จะแจ้งข้อหาต่อไปครับ